สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนำโชคนะครับ คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันศุกร์ที่ 23 พฤษภาคม 2568 มาดูแนวทางมาดูข้อมูลกันต่อครับทุกท่าน แนวทางแรกจะเป็นแนวทางเด่นบนสูตรใหม่นะครับ เลขเด่นแบบ 2 ตัวของสมุดบันทึก อาจารย์เจ้าของข้อมูลคำนวณได้ 0 กับ 3 นะครับ 0 กับ 3 วันที่ก็อยู่ตรงนี้ทุกท่าน 1/6/2568 อีกหนึ่งใบของอาจารย์ก็จะเป็นสูตรคำนวณหลัก 10 บนคงที่ เจ้าของข้อมูลคำนวณได้ 024 678 ทุกท่าน 024 678 หลัก 10 บนคงที่ มาต่อกันที่แนวทางของแอดหนุ่มขอนแก่นนะครับ ใบนี้เป็นแนวทางเลขกำลังวันนะครับ เลขเด่นแบบ 3 ตัวสูตรใหม่ งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์คำนวณได้ 374 นะครับ ก็มา 2 ตัว 3 ไปหลักร้อย ส่วน 7 ลงไปด้านล่างนะครับ หวยออก 30987 ทางเดินเลขสูตรใหม่ของอาจารย์ 4 งวดหลังสุดเข้าทั้งหมดครับ สำหรับงวดใหม่ก็คือใบด้านบนตรงกลาง หนุ่มขอนแก่นคำนวณได้ 457 ทุกท่าน 457 ตามนี้นะครับ รูปแบบนี้จะมีสูตรเก่าแล้วก็สูตรใหม่นะครับ ใครชอบสูตรไหนตามสูตรไหนอยู่ก็แคปหน้าจอไปเป็นแนวทางได้ ถ้าไม่ชอบใจก็เลื่อนผ่านนะครับ มาต่อกันที่แนวทางเด่นบน 110 หน่วยทดลองสูตร ของแอดมังกรเมลัยนะครับ งวดใหม่ของอาจารย์ก็อยู่ด้านล่างสุดทุกท่าน หลักร้อยคำนวณได้ 2 กับ 4 หลัก 10 ได้ 9 กับ 0 หลักหน่วยได้ 2 กับ 8 นะครับ ใครชอบก็ไปมัดรวมต่อยอดดึงชุดเด่นเอาทุกท่าน มาต่อกันที่แนวทางของแอดเจนะครับแอดเจเน็ตใบนี้เป็นข้อมูลเด่นด้านบนนะครับ สูตรก็อยู่ในส่วนตรงนี้ทุกท่าน มี 1 4 6 7 แล้วก็ 8 9 ด้านล่างก็จะเป็นชุดที่แอดเจจับประกบมัดรวมมาให้นะครับ หลักๆก็จะมีอยู่ 4 กลุ่มครับ ใครชอบก็ อาจารย์บอกว่าหาแต้ม 3 ตัวแม่นๆมาตัดเอานะครับ แนวทางของแอดเจเน็ต ถัดมาจะเป็นแนวทาง สูตรทดลอง 10 หน่วยบนนะครับของแอดสอสนามบินน้ำ งวดใหม่นะครับเจ้าของข้อมูลคำนวณได้ 6 กับ 9 ทุกท่าน 6 กับ 9 ตามนี้ครับเป็นแนวทางสูตรใหม่นะครับทดลองสูตร ถัดมาจะเป็นแนวทางสนเคเคของแอดโจอี้ งวดที่ผ่านมาสูตรนี้ของแอดโจอี้มีเลข 0นะครับเข้าหลัก 10หวยออก 309 ส่วนแนวทางงวดใหม่คำนวณได้ 253 469 ทุกท่าน 253 469 มาต่อกันที่แนวทางสอนอบนของแอดกัปตันนะครับสูตรนี้คำนวณได้ 146 นะครับ 146 ยังอยู่กันที่แนวทางของแอดกัปตันนะครับใบนี้เป็นแนวทางเด่นล่าง 2 สูตรนะครับ สูตรคำนวณไม่มีตัวชนนะครับ มัดรวม ก็จะได้ 2 4 2 8 2 1 5 4 5 8 5 1 7 4 7 8 แล้วก็ 71 นะครับ สูตรที่คำนวณได้อยู่ด้านบนนะครับได้ 257 กับ 481 ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่นล่าง 3 ตัวระยะสั้น สูตรใหม่นะครับของแอดวูด สำหรับงวดใหม่อยู่ด้านล่างนะครับแอดวูดคำนวณได้ 890 ทุกท่าน 890 เจ้าของข้อมูลให้มา 2 สูตรด้วยกันนะครับ สูตรนี้เด่น 2 ตัวนะครับระยะสั้น งวดใหม่คำนวณได้ 4 กับ 5 มัดกันได้ 84 85 94 95 04 แล้วก็ 05 นะครับ ต่อมาจะเป็นแนวทาง 10 หน่วยล่างสู้สัญจรเลขเด่นแบบ 5 ตัวของแอดฝน งวดที่ผ่านมาสูตรนี้ของแอดฝน คำนวณหลุดไปนะครับ ไม่มี 8 กับ 7 ส่วนแนวทางงวดใหม่นะครับ คำนวณได้ 3 4 5 6 7 นะครับ แนวทาง 10 หน่วยล่าง ถัดมาจะเป็นแนวทาง หน่วยล่างนะครับของแอดชายกูลนะครับหรือว่า คนชายแดน งวดที่ผ่านมาครับ16พฤษภา แอดชายกูลคำนวณได้3472ก็มีเลข7นะครับเข้าหลักหน่วย ส่วนแนวทางงวดใหม่อยู่ด้านล่างนะครับ1มิถุนายน68เจ้าของข้อมูลคำนวณได้4583นะครับ4583ตามนี้นะครับใบนี้สูตรคำนวณหน่วยล่างเลขเด่น แบบ4ตัว อีกหนึ่งใบของแอดชายกูลก็จะเป็นแนวทางหน่วยล่าง2สูตรนะครับ งวดที่ผ่านมา2สูตรของอาจารย์ได้3472กับ0387ได้ตัวชนเด่น3กับ7 7มานะครับเข้าหลักหน่วย ส่วนแนวทางงวดใหม่นะครับอยู่ด้านล่างถัดลงมา สูตรแรกได้4583อีกสูตรได้2509ชนเด่นตัวเดียวก็คือเลข5ทุกท่าน เลข5ส่วนตัวรองนะครับ อาจารย์ให้ เด่นไปที่เลข8นะครับ ตามนี้ทุกท่านแนวทางของแอดชายกูล ถัดมาครับใบนี้จะเป็นแนวทางขนมไทยเด่นตัวเดียว ของแอดขอกอดฝันนะครับหรือว่าเจนก งวดที่ผ่านมาคือใบฝั่งทางซ้ายทุกท่านเจ้าของข้อมูลให้มาจริงนะครับผมได้มาจริงแต่ว่าไม่ได้ลงให้นะครับ อาจารย์คำนวณได้เลข9 9ก็ไปบนนะครับเข้าหลักหน่วย หวยออก309ส่วนแนวทางงวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวามือนะครับ 1/6 2568 เจนกคำนวณได้เลข5ทุกท่านได้เลข5มาลุ้นกันครับ5จะมาไหม ต่อมาก็จะเป็นข้อมูลชุด2ตัวนะครับ เจนกให้มาเป็นแนวทาง9ชุดทุกท่านบอกว่าเป็นสูตรใหม่ ก็จะมี49 89 59 40 80 50 41 81แล้วก็51เพิ่มเติมก็จะมีชุดที่ เจ้าของข้อมูลวงกลมเน้นมาให้เพิ่มเติมด้วยนะครับ ตามนี้ทุกท่านแนวทางของเจนก ต่อมาจะเป็นข้อมูลล่างชุดเต็มนะครับของแอดคม งวดที่ผ่านมาหลุดไปทุกท่าน งวดใหม่ก็คือใบด้านบนตรงกลาง แนวทางของอาจารย์ที่ทำได้ก็ตามนั้นนะครับ ใบนี้เป็นข้อมูลชุดเต็ม ต่อมาก็ล่างชุดตัดนะครับ แอดคมตัดมาให้ได้4ชุดนะครับมี83 93 03แล้วก็95 มาต่อกันที่แนวทางล่าง 4 ชุดของแอดรัชนกมีโชค งวดที่ผ่านมาคือใบฝั่งทางซ้าย แอดรัชนกคำนวณเข้านะครับ ตรงๆเลยทุกท่าน 87 ครับ เป็นชุดที่ชอบด้วย ใบนี้งวดก่อนผมก็ลงให้นะครับ สำหรับงวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวาครับ อาจารย์ใจดีให้มาแล้วทุกท่าน ใครถามหาแคปหน้าจอให้ไว 1/6 2568 ครับ สูตรคำนวณหลัก 10 ล่างได้ 9 กับ 0 หลักหน่วยได้ 3 กับ 4 มัดกันได้ 94 04 93 03 แอดรัชนกชอบเน้นไปที่ 94 กับ 04 นะครับ ตามนี้ทุกท่าน ดูเหมือนว่าจะชอบ 04 มากกว่านะครับ ใครถามหาแอดรัชนกมาแล้วครับ แนวทางล่าง 4 ชุด ต่อมาจะเป็นข้อมูลชุด 2 ตัวด้านบนนะครับ ใช้เป็นคู่สลับได้ด้วย แนวทางของแอดกลมเกตนุช งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์เข้า 3 ชุดเลยทุกท่าน มี 09 30 แล้วก็ 39 หวยออก 309 นะครับ สำหรับงวดใหม่ก็คือใบด้านบนฝั่งทางซ้าย 1/6 2568 ตามนี้ทุกท่าน 2 ตัวด้านบนตรงแล้วก็สลับ ถัดมาครับ ใบนี้จะเป็นแนวทางของแอดนอหนูรู้เรื่อง หรือว่าแอดพนัชกร งวดที่ผ่านมาสูตรคำนวณด้านล่างของอาจารย์นี่มี 90 หลุดไปบนนะครับ ไปตัวกลับทุกท่าน หวยออก 309 ส่วนข้อมูลชุด 3 ตัวของอาจารย์นี้ผิดหลักร้อยไปนะครับ ใกล้เคียงก็เห็นจะเป็น 909 ตามนี้ทุกท่าน สองงวดหลังสุดไล่เรียงดูเอาเลยนะครับ สำหรับงวดใหม่ใบฝั่งทางขวาสุด 1/6 2568 ชุดเต็ม 3 ตัวอยู่ด้านบนนะครับ ส่วนชุดล่างที่คำนวณได้นะครับ ก็จะมี 61 60 71 70 77 แล้วก็ 01 ครับ แนวทางของแอดนอหนูรู้เรื่อง ก็จะประมาณนี้ครับทุกท่าน แนวทางของอาจารย์ทั้งหมด ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลเลยครับ